เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับผมติดถนนลาดยางนะครับเหมาะทำการเกษตรโคกหนองนานะครับผม เป็นที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่นะครับ 71 ตารางวาครับผมพิกัดอยู่ แสนตอนะครับ หมู่ 10 ซอย 5 นะครับผมตำบลแสนตออำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมเข้าซอยข้างปั้มธนูทอง 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคา 2,500,000 บาทนะครับผมที่ดิน 2 ไร่ 71 ตารางวานะครับผม เจ้าของขายเองนะครับ เจ้าของขายเองเลยไม่ผ่านนายหน้านะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าเหมือนกันนะครับผมถ้าท่านใดสนใจ ก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับผมพร้อมโอนเลยนะครับ ติดทางสาธารณประโยชน์เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ เหมาะสำหรับทำแปลงเกษตรบ้านพักอยู่อาศัยบรรยากาศดีเงียบสงบนะครับ มีไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะครับผม ห่าง CJ 7 Big C แค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมห่างโรงเรียน 2 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ห่างตลาดท่าเรือ 3 กิโลครับผมห่างจากโรงพยาบาล 7 กิโลเมตรนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากนัดชมที่ดินหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงกันเข้าไปได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับผม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับ เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ